สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสรุปเกี่ยวกับเรื่องที่จะใช้ในการทำใบงานของนักเรียนในสัปดาห์นี้นะคะ เริ่มต้นที่เรื่องเทพารักษ์กับคนตัดไม้นะคะ อยู่ในหน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะ ของภาษาพาทีป สาม ค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดไม้นะคะ เขาจะกล่าวถึงชาวป่าคนหนึ่งนะคะ ที่เข้าไปตัดต้นไม้อยู่ริมลำธารค่ะ ต่อมานะคะ ด้วยความโชคร้าย ขวานของเขานะคะ ก็ดันพลัดตกลงไปในน้ำ และด้วยความที่เขาเป็นคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ เขาก็เลยรู้สึกเสียใจมากนะคะ ก็ได้แต่นั่งกอดเข่าร้องไห้ เมื่อเทพารักษ์มาเห็นนะคะ ก็จึงสงสารก็เลยลงไปงมเอาขวานทองขึ้นมาให้ค่ะ แต่ด้วยความที่ขวานทองนั้นนะคะ ไม่ใช่ของชาวป่า ชาวป่าผู้นี้ก็เลยไม่รับขวานทองที่เทพารักษ์งมมาให้ เทพารักษ์จึงลงไปงมขวานมาให้ใหม่ คราวนี้กลายเป็นขวานเงินค่ะ คราวนี้กลายเป็นขวานเงิน ซึ่งชาวป่าผู้นี้ก็ยังคงไม่รับเช่นเดิม เพราะว่าขวานเงินไม่ใช่ของเขา เทพารักษ์ก็จึงลงไปงมขวานอีกเล่มหนึ่งมาให้นะคะ คราวนี้กลายเป็นว่าได้เป็นขวานเหล็ก เมื่อชาวป่าผู้นี้เห็นขวานเหล็กก็จำได้ทันทีว่าคือขวานของตนเอง เขาก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ สิ่งที่ชาวป่าผู้นี้ทำ ทำให้เทพารักษ์รู้ว่าชาวป่าคนนี้เป็นคนที่ซื่อสัตย์มากนะคะ เพราะว่าตอนแรกเขาไม่รับขวานที่ไม่ใช่ของตัวเอง ด้วยเหตุนี้นะคะ เทพารักษ์ก็จึงมอบให้ทั้งขวานเงินและก็ขวานทองไปเลยค่ะ และพอชายผู้นี้นะคะ กลับบ้านไปนะคะ เรื่องของเขาก็เป็นที่เลื่องลือเลยว่าเขาได้ขวานเงินแล้วก็ขวานทองกลับมานะคะ จึงมีชายอีกผู้หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นสหายหรือเป็นเพื่อนของชาวป่าคนแรกเนี่ยนะคะ เขาได้ยินข่าวลือปุ๊บเขาก็เลยอยากได้ขวานทองบ้าง สิ่งที่เขาทำนะคะ ก็คือเขาฉวยเอาขวานของตัวเอง คำว่าฉวยในที่นี้นะคะ หมายถึงหยิบ หยิบขวานของตัวเองไปนะคะ ทำทีว่าไปตัดต้นไม้นะคะ แล้วก็เหวี่ยงขวานของตัวเองตกลงไปในน้ำ หวังว่าตัวเองจะได้ขวานทองบ้างนะคะ เขาก็เลยแกล้งทำเป็นนั่งร้องไห้เหมือนกับที่ชายคนแรกทำ เทพารักษ์มาเห็นก็รู้สึกสงสารก็เข้าไปปลอบโยนนะคะ และไปช่วยดำน้ำนะคะ ไปหาขวานให้ แต่เมื่อ เทพารักษ์นะคะเขาเอาขวานทองมายื่นให้ ชายผู้นี้ก็รีบบอกทันทีว่ามันคือขวานของฉัน เขารู้สึกดีใจมากๆเลย แต่สิ่งที่ชายคนที่สองทำนี้นะคะทำให้เทพารักษ์รู้ทันทีว่าชายคนที่สองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์นั่นเองค่ะ และด้วยความที่ไม่ซื่อสัตย์นี้เทพารักษ์ก็เลยบอกว่างั้นเราจะไม่ให้ทั้งขวานทอง และจะไม่งมขวานของเธอขึ้นมาให้ด้วย เพราะว่าเธอเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์นั่นเองนะคะ ดังนั้นเรื่องนี้นะคะก็สอนให้เรารู้ง่ายๆเลยก็คือ สอนให้เรารู้ว่าเราไม่ควรที่จะโกหก เราต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์หรือมีความสัตย์ซื่อนั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดไม้นะคะ ในเรื่องที่สองที่ครูจะต่อให้ก็คือเรื่องของคำศัพท์นะคะ ในบทเรียนเรื่องของป่านี้มีคุณนะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดไปที่หน้า สี่สิบ แล้วก็ สี่สิบเอ็ด ตามไปนะคะ คำแรกที่เราควรจะทราบนะคะ คือคำว่ากระแสพระราชดำรัสค่ะ กระแสพระราชดำรัสนะคะ หมายถึงคำพูดนะคะ แต่จะเป็นคำราชาศัพท์หมายถึงพระราชากับพระราชินีจะเป็นผู้ที่ใช้นะคะ คือคำพูดที่ออกมาจากปากของพระราชาหรือพระราชินีนะคะ เราเรียกว่ากระแสพระราชดำรัสนั่นเองค่ะ ต่อมาคำที่สองคือคำว่าเกสรนะคะ เกสรนะคะเป็นส่วนของดอกไม้ค่ะ หน้าที่ของเขาคือช่วยขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์ได้อย่างไร ขยายพันธุ์จากการที่พวกแมลงนะคะ มากินน้ำหวานที่ดอกไม้นะคะ แล้วก็ดูดเอาพวกเกสรตัวผู้ตัวเมียนะคะ เอาไปผสมกับเกสรของดอกไม้ดอกอื่นๆนะคะ ก็ ก็คือช่วยในการขยายพันธุ์ได้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคือคำว่าขมีขมันนะคะ ขมีขมันนะคะ หมายถึงรีบเร่งในทันทีทันใด จะมักจะหมายถึงแบบการที่เกี่ยวกับการทำงานนะคะ เช่นนักเรียนป สาม ช่วยกันทำงานอย่างขมีขมันนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคือคำว่าทะเลสาบค่ะ หมายถึงห้วงน้ำใหญ่นะคะ เห็นไหมใหญ่มากๆเลย แล้วก็มีแผ่นดินล้อมรอบแบบนี้นะคะ เรียกว่าทะเลสาบ ถัดมาค่ะคือคำว่าระบบนิเวศ ระบบนิเวศจะหมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ถิ่นที่อยู่นะคะ ความสัมพันธ์สัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ ก็คือเช่นสัตว์นะคะ ก็อาศัยอยู่ในป่าแล้วก็มีสิ่งแวดล้อมอื่นๆนะคะ เช่นน้ำภูเขานะคะ มันก็อยู่ร่วมกันนะคะ แล้วก็อาศัยซึ่งกันและกันเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้นะคะ เราก็เลยเรียกว่าระบบนิเวศนะคะ ถัดมาคือคำว่าริบหรี่ ริบหรี่หมายถึงสว่างเพียงเล็กน้อยนะคะ ก็คือถ้าสว่างมากนะคะ ก็เราก็จะ พูดว่าเออไฟเนี่ยส่องสว่างมาก เช่นแบบ โอ้โห สว่างจ้าเลย แต่ว่าถ้าเป็นแบบสว่างน้อยๆ เราก็เรียกว่าแบบเหมือนแสงมันริบหรี่นั่นเองนะคะ ถัดมาคือคำว่าเลนนะคะ ส่วนใหญ่มักใช้คำว่าดินเลนนะคะ ก็คือหมายถึงดินที่เปียกเหลวจนมันปั้นไม่ได้นะคะ ก็เลยเรียกว่าเลน ต่อมาคือคำว่าวันเฉลิมพระชนมพรรษา อีกรอบนะคะ วันเฉลิมพระชนมพรรษาจะหมายถึงวันที่ทำบุญวันคล้ายวันเกิดของพวกพระราชาพระราชินีนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะคือคำว่าอนุรักษ์นะคะ อนุรักษ์หมายถึงรักษาให้คงเดิม เช่น อนุรักษ์ป่า อนุรักษ์น้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์ มีความสะอาดเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ ต่อมาคือคำว่าออกอุบายนะคะ หมายถึงคิดวิธีการที่เป็นเล่ห์เหลี่ยม มักจะใช้กับความคิดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็คือจะเรียกว่าออกอุบาย คำสุดท้ายคือคำว่าอ่าวค่ะ หมายถึงส่วนของมหาสมุทรทะเลต่างๆนะคะ มีลักษณะเป็นเว้าโค้งแบบนี้ แล้วก็ทำให้แนวชายฝั่งของทะเลมันยาวขึ้น ซึ่งคำศัพท์ที่เราเรียนไปนะคะ ก็คือจะเป็นสิ่งที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ เด็กๆเดาได้ไหมคะว่าคือที่ไหน ใช่แล้วค่ะ นี่คือป่าชายเลนนั่นเองนะคะ ป่าชายเลนนะคะ ก็คือเป็นป่าที่เขาจะอยู่พวกตามแนวชายฝั่งทะเลค่ะ อย่างในประเทศไทยนะคะ ก็จะพบมากในภาคตะวันออก ภาคกลาง แล้วก็ภาคใต้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ทั้งฝั่งตะวันออก แล้วก็ฝั่งตะวันตกนะคะ โดยดินที่อยู่ในป่าชายเลนนะคะ ก็จะเป็นดินเลน หรือว่าเลนนั่นเองนะคะ ที่เป็นเลนเนื่องจากว่าน้ำทะเลมันท่วมถึง เมื่อน้ำทะเลมันท่วมอยู่บนดินมากๆ มันก็ทำให้ดินมันเหลวจนปั้นไม่ได้ ก็เลยเรียกว่าเลนนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือสถานที่ที่เรามักจะพบป่าชายเลนได้นะคะ ได้แก่ภาคกลางเห็นไหมคะ สีส้มๆ ภาคใต้นะคะ สีส้มเข้มๆออกแดงๆนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ทั้งฝั่งตะวันออกคือฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งตะวันตกนะคะ และอีกอันนึงแน่นอนที่จะพบได้ก็คือชายฝั่งทะเลภาคตะวันออก เช่น จังหวัดจันทบุรีเป็นต้นนะคะ พันไม้ที่พบมากนะคะ เช่น โกงกางลำพูแสมนะคะ และสัตว์ที่พบมาก เช่น กุ้งหอยปูปลานะคะ งูลิงนก นี่คือต้นโกงกางค่ะ แสม ลำพูนะคะ สัตว์ที่พบเช่นกุ้ง หอย ปู ลิง นกนะคะ ประโยชน์ของป่าชายเลนคืออะไร หนึ่งเลยเป็นแหล่งอาหารให้สัตว์ป่านะคะ เป็นแหล่งอาหารเนื่องจากว่าเมื่อพวกเศษไม้ เศษใบไม้เนี่ยมันลงไปมันก็จะย่อยสลายกลายเป็นอาหารของพวกลูกกุ้ง ลูกปูแบบนี้นะคะ แล้วต่อมาพวกสัตว์ตัวใหญ่ๆก็จะมากินสัตว์เล็กอีกทีนะคะ ข้อที่สองเลยนะคะ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำในระยะตัวอ่อน เช่นพวกกุ้งหอยปูปลาค่ะ ในระยะตัวอ่อนแบบนี้คือตอนที่มันยังเป็นแบบเบบีอยู่นะคะ การที่มันอาศัยอยู่ในป่าชายเลนที่น้ำมันไม่ได้มีคลื่นมามากมายนะคะ ก็ทำให้พวกสัตว์พวกนี้มันสามารถที่จะว่ายน้ำอยู่ได้นะคะ โดยไม่ถูกพัดพาไปไหนค่ะ ต่อมานะคะคือเป็นเอ่อที่กำบังนะคะ ลดความรุนแรงของคลื่นลมนะคะ เห็นไหมเมื่อลมมันเยอะๆเนี่ยต้นไม้แล้วก็พวกรากพวกนี้ก็จะช่วยป้องกันลมที่แรงๆไม่ให้ไปไม่ให้ลมพวกนี้ไปสร้างความเสียเสียหายแก่เอ่อชาวบ้านที่เขาอยู่ในละแวกใกล้เคียงได้นะคะ และข้อที่สี่ค่ะ คือช่วยกรองของเสียเช่นไม่ให้พวกขยะลงสู่แม่แม่น้ำนะคะ ไม่เช่นนั้นมันก็จะกลายไปเป็นอันตรายนะคะ ต่อเอ่อสัตว์น้ำที่อยู่ในทะเลนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าป่าชายเลนเนี่ยมีประโยชน์ต่อเรามากเลย ดังนั้นเราควรช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะคะ ไม่ให้มันเสื่อมโทรม สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบแล้วสวัสดีค่ะ